สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็มาเจอกับ ช่องอีเจ๊พาเพลินอีกแล้วนะคะวันนี้เจ๊ก็จะพาเพื่อนๆไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋น จากผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปนะคะเพื่อนๆไปชมกันเลยค่ะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืม กดติดตามกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะเพื่อนๆคะฝากช่องเจ๊พาเพลินไว้ด้วยค่ะไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะสำหรับน้ำอันนี้เราใช้ประมาณ5 ลิตรนะคะ ใช้5 ลิตรนะคะ อันนี้คือใช้สำหรับทานได้ประมาณ10ท่านนะคะตรงนี้นะคะที่เจ๊ ต้มนะชอบต้มเยอะๆค่ะเพราะว่าเจ๊มีเพื่อนเยอะเนาะเจ๊ก็ต้มไปเลยเยอะๆค่ะ ก็คือ หัวหอมนะคะที่เราจะใส่ ตุ๋นนะคะตุ๋นน้ำซุปนะคะอันนี้ก็คือหัวหอมเจ๊จะใช้ประมาณ3หัวต่อน้ำ5 ลิตรนะคะ อันนี้ก็คือหัวหอมนะคะที่เราใช้ ประมาณ3หัวสำหรับน้ำ5 ลิตรนะคะแล้วก็มี นี่เลยค่ะก็คือมี แครอทด้วยนะคะอันนี้ก็ตามใจชอบเลยนะคะใส่เยอะก็จะมีรสชาติหวานแล้วก็ หัวหอมก็จะทำให้ น้ำซุปหวานได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็คือสับปะรด ที่ แช่อิ่มมานะคะแล้วเราจะใส่เข้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือกระดูกหมูอ่อนนะคะที่เราจะใส่ ตุ๋นไปกับน้ำซุปของเราเลยนะคะใช้ การตุ๋นอยู่ประมาณ2ชั่วโมงนะคะหรือ ถ้าใครรีบก็สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะนี่ดูนี่นะคะเพื่อนๆค่ะก่อนอื่นเราจะใส่สับปะรดนะคะนี่ค่ะ สับปะรดเราใส่ไปประมาณ สี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเป็นแว่นๆค่ะ ใส่หัวหอมกับแครอทเข้าไปค่ะนี่ค่ะโอ้ นี่เลยค่ะ ใส่ไปกับที่น้ำเดือดๆไปเลยนะคะนี่เลยค่ะ กลิ่นสับปะรดเริ่มออกมาแล้วค่ะ หอมฉุยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะหอมมากๆค่ะ เสร็จแล้วน้ำก็เริ่มเดือดผุดๆขึ้นมาแล้วนะคะ เราใส่สังเกตดูข้างล่างนะคะน้ำเดือดนะคะเราก็จะใส่ นี่เลยค่ะนี่ค่ะเป็นกระดูกหมูของเรานะคะนี่เราซูมให้ดูกันชัดๆเราก็ใส่ไปเลยนะคะนี่เลยค่ะ ไม่คนนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้เลยค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ไปเลยนะคะ ปล่อยให้น้ำเดือดแล้วก็ถ้าใครไม่อยากให้น้ำซุปเป็นฟองก็ลดน้ำก็ได้นะคะ แต่สำหรับเจ้นี่ไม่มีปัญหาเรื่องเป็นฟองนะคะ เพราะว่าเรา มาตักฟองออกทีหลังค่ะ เดี๋ยวปิดฝากันไว้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็ได้เดือดแบบ ได้ที่แล้วนะคะ เรามาเติมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเติมเครื่องปรุงกันเลยนะคะ เรามาปรุงเครื่อง ด้วย ผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะคะ นี่เราเทไปเลยนะคะสำหรับผง สำเร็จรูปนี้เราก็จะใส่ไปประมาณ208 กรัมกับน้ำ5 ลิตรนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเทลงไปเลยนะคะ แบบน้ำเดือดๆแต่ว่าเดี๋ยวเจ๊จะต้อง เทหมดเลยนะคะ208 กรัมกับน้ำ5 ลิตรนะคะ ขอเน้นนะคะ ขอย้ำค่ะ ตอนนี้ก็จะเกิดฟองขึ้นมา แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นี่เราก็จะเริ่มลด ไฟลงนะคะ อยู่ประมาณปานกลางนะคะ หรือแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะสำหรับเจ๊ก็จะลดหน่อยนิดนึงนะคะ อยู่ประมาณ ปานกลางเท่านั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฟองเล็กน้อยนะคะ เราก็จะมาทำการ ตักฟองออกนิดนึงนะคะ เราจะมาทำการตักฟองออกไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่มีฟองนะคะ เจ๊ก็ แนะนำให้ตักออกแบบนี้เนาะ สำหรับเจ๊ก็ไม่อยากตักออกหมดหรอกค่ะ เหลือไว้บ้างเนาะ เพราะว่าความจริงแล้วมันก็จะต้องเป็นฟองอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้ว เจ๊ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว เจ๊ใส่ไปเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใช้10ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับสูตรที่บ้านเจ๊เนาะ เจ๊ก็ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนะคะ สำหรับซีอิ๊วดำใส่ซีอิ๊วดำเข้าไป5ช้อนโต๊ะนะคะ5ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ซีอิ๊วดำใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ และปิดฝาตุ๋นไปเลยนะคะ ค่ะเรามาเปิดฝากันแล้วนะคะ เพื่อเช็ค ความเรียบร้อยของการตุ๋นของเราเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะมาชิมกันเลยค่ะ อันนี้คือ สูตร ก๋วยเตี๋ยวเรือ หมูตุ๋นนะคะ กระดูกหมูตุ๋นนะคะ นี่เป็นสูตรของบ้านเจ้เองนะคะ เจ๊ใช้สูตร ของผง สำเร็จรูปนะคะที่ต้มมาเดี๋ยวเจ๊ชิมนะคะ โอ้โหเพื่อนๆคะสูตรนี้อร่อยเลิศนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำนะคะ แต่เจ๊คิดว่า ถ้าใส่ซีอิ๊วขาว10ช้อนจะรู้สึกเค็มๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาเราไปเติม เส้นนะคะไปกินกับเส้นน่าจะพอดีมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะตุ๋น เขาไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆระหว่างรอเราก็จะไปเตรียม ผักชีต้นหอมนะคะ ไว้ทำ ไว้โรยหน้าตอน เรากินนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนจ๋าเพื่อนๆจ๋าดูสีสันนะคะโอ้โห ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่กระเทียมดอง เพิ่มเติมก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าเจ๊ไม่ได้ใส่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงต่อไปเลยค่ะ
ฝรั่งตำกระเทียมจ้ะเพื่อนๆจ๋าอยากมี ส่วนร่วมด้วยค่ะขอตำเองนะคะ
ใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ ใส่กระเทียมเข้าไปค่ะนี่เลยนะคะโอ้โหพ่อบ้านเป็นคนเจียวเชียวนะคะโอ้โห สำหรับน้ำมันเราใช้ของน้ำมัน โอลีฟนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวเบาๆนะคะ นี่ค่ะโอ้เคี่ยวเบาๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โหดูท่าทางดูท่าทาง ดูท่าทางโอ้ยโอ้ยแสบตานะเนี่ย เดี๋ยวไปเจอตอนสุกเลยค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ทำได้ประมาณสี พอใช้ได้แล้วนะคะ เราปิดไฟเลยค่ะแล้วคนต่อไปนะคะคนต่อไปเลยค่ะ นี่ก็คือเครื่องปรุงของเรานะคะมีน้ำตาลค่ะ ถั่วลิสงบดละเอียดนะคะนี่สีสันนะคะ กระเทียมเจียวค่ะเจียวเองนะคะนี่นะคะกระเทียมเจียวนะคะดูสีสันนะคะโอ้โห ต้นหอมที่เราปลูกเองนะคะ ซอยค่ะ มะนาวค่ะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะน้ำปลานะคะ <laughs> น้ำปลาค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำปลาค่ะ สำหรับอันนี้นะคะในตะแกรงเล็กๆนี้นะคะเจ๊ก็จะทำแบบลวกหมูสดนะคะเพราะว่าฝรั่งจะชอบนะคะ นี่ค่ะเราก็จะแบ่งตะแกรงไว้อย่างนี้นะคะ ลวกแบบ พอสุกนะคะ นี่ค่ะเราก็มาเริ่มต้นกับการเอาหมูมาใส่อีกถ้วยหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เราก็มาลวกเส้นนะคะสำหรับเส้นที่ใช้วันนี้ก็เป็น เส้นหมี่เพราะว่าเจ๊มีอยู่เท่านี้จริงๆเนาะเราก็ลวกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลวกผักกันค่ะ ใส่ผักเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวนะคะเป็นผักกาดขาวที่เราหาได้ณตอนนี้นะคะ อู้ยอยากจะตำอยากจะตำดู จริงๆแล้วเราต้องแบบเอามือ ขวางนิดหนึ่งเนาะแต่หล่อนไม่ทำหล่อนบอกว่าจะถือครกไว้เดี๋ยวครกคว่ำเอากระโดดไปหนึ่งอันเดี๋ยวเจ๊ช่วยเอาใส่ <laughs> เอาสู้ๆฝรั่งโอ้ตำกระเทียม นี่ก่อนแม่บ้านจะทำให้กินได้นะเพื่อนๆมันขนาดนี้เลยนะ เขาบอกว่าทำไมถึงไม่บดเจ๊บอกว่ามันไม่อร่อยเหมือนที่ตำเองเกี่ยวกันไหมเนี่ยเจ๊ ความจริงเจ๊ก็อยากจะให้เขาลิ้มรสชาติการเป็นแม่บ้านเนี่ยค่ะกว่าจะทำเครื่องปรุงขึ้นมาได้นะคะ โอ้ยกลิ่นกระเทียมหอมไหม ฝรั่งหอมไหม
อืม อืมหอม
หอมเหรอ <laughs> โอ้ยเนาะ เราจะมาเจียวกระเทียมกันนะคะฝรั่งเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเจียวให้เจ้เองเขาบอกอยากมีส่วนร่วมค่ะ อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของครอบครัวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็ ทำกับข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะเป็นต้นค่ะพอแล้วเหรอ
พอเร็วครับ
สำหรับ คลิป แบ่งปันสูตร ก๋วยเตี๋ยวเรือ กระดูกหมู ตุ๋นนะคะ ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปติดตามชมคลิปกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือของเจ้เลยค่ะ สวัสดีค่ะขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้เจริญเจริญรุ่งเรือง ทั้งการงานนะคะมีความสุขมากๆค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ